มือปราบสิบทิศภาคสอง จอมบงการ ตอนที่หกสิบสี่ จากบทประพันธ์ของสิงห์ขอน พันตรีผุดพองจ่าสิบตำรวจสวัยสิบเอกสว่างได้นำตัวด็อกเตอร์ราวีกับสิบเอกพลขึ้นมาบนโรงพักปรากฏว่าพลตำรวจโทสงครามและพันโทวิเชียรรอรับอยู่แล้วที่หน้าบันได ราวีปราดเข้ากระซิบถามพันโทวิเชียรทันทีเมื่อเห็นมาปรากฏกายอยู่บนโรงพักแห่งนี้ ท่านรองผมพลาดท่าให้กับผู้กองพองถูกจับเป็นผู้ต้องหาส่วนเดชโดนระเบิดตายไปแล้วพร้อมกับจ่าชนะจากกองร้อยครับเหรอด็อกเตอร์ไม่น่าพลาดง่ายๆนะพันโทวิเชียรเอ่ยอย่างใจเย็น ช่างมันเถอะเรื่องเล็กน้อยพรุ่งนี้ท่านหัวหน้าพรรคจะต้องมาที่นี่เพื่อแก้ไขเหตุการณ์ให้กับผม เหรอครับนี่ท่านรองท่านมาป้วนเปี้ยนบนโรงพักทำไม ราวีถามเป็นเสียงกระซิบเช่นเดิมมือปราบสิบแผ่นดินเองก็ปล่อยให้ด็อกเตอร์ราวีแสดงบทบาทไปเรื่อยๆเพราะยังไม่ทราบอะไรเป็นอะไร เรื่องมันยาวนะครับด็อกเตอร์เดี๋ยวไปพบกับคนคนหนึ่งก็แล้วกันใคร ไปก็รู้เองละน่าพันโทวิเชียรกับพลตำรวจโทสงครามและพันตรีผุดผ่องได้พาราวีมาที่ม้ายาวหน้าห้องขังซึ่งใครคนหนึ่งกำลังนั่งหลังพิงพนักเตี้ยๆคล้ายกับหมดอาลัยตายอยากในชีวิตโดยปล่อยศีรษะห้อยลงต่ำ ทันทีที่ราวีเห็นจึงโพล่งเสียงดังท่านผู้การเรืองเผ่า พันเอกเรืองเผ่ารีบนั่งตัวตรงเป็นปกติหลุดปากเสียงดังเช่นเดียวกันด็อกเตอร์ราวีเกิดเรื่องใหญ่แล้วไอ้เดรัจฉานตัวนี้หักหลังพวกเราผมได้โดนจับคุณก้องเกียรติก็โดนกำลังถูกสอบสวนปากคำอยู่ชั้นล่างโน่นด็อกเตอร์ล่ะ พันโทวิเชียรไม่สะทกสะท้านที่พันเอกเรืองเผ่าชี้หน้าอาฆาตแค้น ราวีหันขวับไปทางพันโทวิเชียรทันทีถามเสียงรัวเร็วหมายความว่ายังไงเนี่ยท่านรอง ก็หมายความว่าผมกับผู้กองผุดพองและทหารพรานส่วนใหญ่ไม่ยอมให้ด็อกเตอร์กับผู้การเรืองเผ่าหรือว่าคนอื่นๆมาใช้สถาบันทหารพรานที่นี่เป็นที่ค้ายาเสพติดร้ายแรงนะสิหาบัดซบที่สุด ท่านผู้บัญชาการสงครามท่านรองผู้กำกับเอกรัฐได้รับการติดต่อจากผมในทางลับขอให้มาร่วมกันสืบสวนพฤติกรรมของด็อกเตอร์กับทหารพรานบางนายเช่นท่านเรืองเผ่าจากกองร้อยกับลูกน้องบางคนที่ช่องนางแลและตำรวจโรงพักเนี้ยหลายๆนาย ท่านทั้งสองมาด้วยตนเองทันทีและก็ลงมือทำงานด้วยตนเองเช่นเดียวกันเป็นเวลาอาทิตย์กว่าๆแล้วโดยมีจ่าอาทิตย์และก็หมู่ชัยยาร่วมเป็นหัวหอกสำคัญในการสืบสาวราวเรื่องกระทั่งล้มพวกคุณลงอย่างที่เห็นนี่แหละ พันโทวิเชียรบรรยายอย่างสุขุมไม่ได้ใส่อารมณ์แม้แต่น้อย ราวีขบกรามแน่นแค่นเสียงออกมาอย่างข้างแขน แค่นี้อย่าเพิ่งนึกว่ารองจะชนะพรุ่งนี้รู้กันผู้หลักผู้ใหญ่ในกรุงเทพจะบินมาที่นี่เพื่อแก้ไขเหตุการณ์ให้ผมและก็ท่านผู้การเหลืองเผาแล้วพวกคุณจะเกมโดยเฉพาะคุณสงครามคุณจะต้องพบกับความปราชัยในที่สุด ครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมก็คงลาออกจากราชการไม่อยู่ให้เสียราศีหรอกเพราะบ้านนี้เมืองนี้ข้าราชการท่านผู้ใหญ่ให้ท้ายกากเด่นสังคม พลตำรวจโทสงครามตอบโต้เพียงเบาๆ ผมทำงานทำเงินให้พรรคการเมืองที่มีคุณภาพเพื่อให้กลับมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศอีกครั้งบ้านเมืองจะได้เจริญกว่านี้ด็อกเตอร์ราวีใส่อารมณ์เต็มที่ มือปราบสิบแผ่นดินขันปากยิบยับเลยโต้ไปเบาๆแปดเดือนหมดไปแปดหมื่นล้านขืนกลับมาบริหารประเทศอีกคราวนี้ประเทศคงหมดตัวจริงๆสินะ ไม่จริงพรรคผมไม่ได้ผลาญเงินชาติแล้วหน้าไหนละที่ผลาญคุณสงครามคุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะหัดมีวิสัยทัศน์บ้างสิพรรคผมเป็นพรรคที่มีคุณภาพมีความรับผิดชอบสูงบุคลากรในพรรคล้วนแต่มีความรู้ความสามารถแทบทั้งสิ้นและไม่ได้เป็นอย่างที่คุณว่า แล้วทำไมโดนไล่ลงจากเวทีล่ะครับถ้ามีความรู้ความสามารถจริงตามที่ด็อกเตอร์ว่าฮีไอ้พวกนั้นมันขาดวิสัยทัศน์มองกระจกด้านเดียวไม่มองภาพรวมของประเทศผมตราหน้าไอ้พวกนั้นว่าเป็นพวกถ่วงความเจริญขาดคุณธรรมขาดจริยธรรมด้วย ถ้าด็อกเตอร์ไม่ขาดคุณธรรมไม่ขาดจริยธรรมทำไมหาเงินเข้าพรรคโดยวิธีขายยาบ้าหรือขายความตายทั้งเป็นแก่ประชาชนล่ะครับนั่นมันเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งคุณเป็นข้าราชการประจำไม่มีวันเข้าใจหรอก ด็อกเตอร์ราวีไม่ยอมลดลาสงครามชักจะมันเขี้ยวอ๋อแท็กติกของนักการเมืองสกปรกโสโครกอย่างนั้นเหรอมิน่าล่ะการเมืองมันถึงได้ย่ำเท้าอยู่กับที่ในขณะที่การเมืองของเพื่อนบ้านเราเช่นมาเลเซียก้าวล้ำเราไปพรวดพรวด คุณไม่รู้อะไรแล้วก็เอาแต่พูดพูดวิจารณ์นักการเมืองอย่างเสียเสียหายหายแบบนี้ไม่วิญญาณความเป็นประชาธิปไตยเอาซะเลย ผมน่ะเป็นประชาธิปไตยเสมอนะครับที่ผมพูดผมวิจารณ์มาน่ะไม่ได้ว่านักการเมืองทั้งหมดผมว่าเฉพาะตัวคุณต่างหากที่เลวสุดขั้วหาเงินเข้าพรรคด้วยการขายยาบ้าถ้าคุณยังว่าไม่ผิดเห็นเป็นสิ่งดีงามอยู่แล้วก็ผมว่าคุณกลับไปเกิดใหม่เถอะครับแผ่นดินนี้จะได้สูงขึ้นอีกศอกหนึ่งบัดซบที่สุดพูดจาสามหาว ด็อกเตอร์ราวีว่าตามหลังพลตำรวจโทสงครามซึ่งเดินไปที่ห้องร้อยเวรพร้อมกับพันโทวิเชียร พันตำรวจโทเอกรัฐตรงเข้ามาหาราวีพร้อมกับสั่งการกับสิบเวรเอาเข้าห้องขังครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขังผมไม่ได้นะผมเป็นอาสาสมัครทหารพรานต้องให้เกียรติผมบ้างไม่อย่างนั้นผมจะฟ้องพวกคุณ ผมนะให้เกียรติทุกคนนะครับด็อกเตอร์แต่ผมก็ต้องทำตามระเบียบเท่านั้นเองสิบเวรและทหารพรานจ่าสวัยก็ช่วยกันจับร่างอดีตทหารพรานราวีซึ่งนอกเครื่องแบบแล้วก็ผลักเข้าห้องขังปิดประตูดังโครมครามล็อกกุญแจทันที ด็อกเตอร์ราวีโวยวายลั่นแต่ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป สิบเวรและเสมียนคดีลงไปเอาตัวก้องเกียรติซึ่งร้อยเวรพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนปากคำในชั้นต้นเรียบร้อยแล้วนำขึ้นมาเพื่อยัดห้องขังซึ่งเป็นห้องติดกับห้องของราวีทั้งสองจึงตะโกนใส่กันลั่นเฮ้ยคุณก้องอ้าวด็อกเตอร์ทำไมเกมด้วยล่ะผมนึกว่าด็อกเตอร์หอบเงินเข้ากรุงเทพไปแล้วนั่นเนี่ยก้องเกียรติโพล่งเสียงดัง คนของผมทำงานพลาดถึงได้เป็นแบบนี้แต่มันเรื่องเล็กสำหรับพวกเรานะพรุ่งนี้ท่านหัวหน้าพรรคของผมก็จะมาแก้ไขเหตุการณ์เองตำรวจทหารพวกนี้หงอหมดไม่เชื่อคอยดูสิส่วนคุณท่านเอกมลก็คงจะขึ้นมาช่วย แน่นอนอยู่แล้วคืนไม่ขึ้นมาช่วยสิผมได้แฉหมดเปลือกกับสื่อมวลชน พันตำรวจโทเอกรัฐนำเอกสารอันเป็นบันทึกการจับกุมที่เขียนเรียบร้อยแล้วผู้จับกุมคือพันตรีผุดผ่องจ่าสิบตำรวจสวัยและสิบเอกสว่างเป็นผู้เสียหายมาที่หน้าห้องขังด็อกเตอร์ราวี ด็อกเตอร์ครับนี่คือบันทึกการจับกุมที่ผมจะต้องอ่านให้ฟังผู้จับกุมคือพันตรีผุดผ่องจ่าสิบตำรวจสวัยได้จับกุมทหารพรานราวีในข้อหาจ้างวานฆ่าผู้อื่นกับข้อหาผิดพระราชบัญญัติอาวุธปืนวัตถุระเบิดฮ่าฮ่าข้อหาปฏิว คุณจะรับหรือปฏิเสธเอกรัฐถามรับให้โง่นะสิแปลว่าปฏิเสธทุกข้อหาใช่ไหมครับแน่นอนมีอะไรอีกไหมมีแต่พยานหลักฐานเท่านั้นแถมยังแน่นหนาด้วยเจ้าทุกข์คือสิบเอกสว่างได้ให้การแล้วส่วนสิบเอกพลก็รับสารภาพแล้วและระบุชัดเจนว่าด็อกเตอร์ใช้ให้กระทำผมไม่สนอะไรทั้งนั้นพรุ่งนี้รู้เรื่องแน่ ราวีเอ่ยเสียงกระชากครับพรุ่งนี้รู้เรื่องแน่รู้ไม่กระทั่งว่าเราจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกคือนำเข้าและจำหน่ายยาเสพติดร้ายแรงประเภทหนึ่งคือแอมเฟตามีนหรือยาบ้าจำนวนหกล้านเม็ดเตรียมรับข้อหานี้ให้ดีก็แล้วกันและก็ขอให้ด็อกเตอร์โชคดีด้วยนะครับ ว่าแล้วเอกรัฐก็ผละไปดื้อๆเดี๋ยวก่อนรองเอกรัฐอย่าเพิ่งไปสิก็ได้ของกลางไม่ได้ในตัวผมทำอะไรผมไม่ได้หรอกท่านหัวหน้าพรรคจะต้องมาแก้ไขเรื่องนี้กูไม่กลัวเว้ย อดีตอาสาสหารพรานผู้แยบยลโวยวายลั่นห้องขัง สิบเวรหรือตำรวจบนโรงพักแห่งนั้นไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้ราวีบ้าคลั่งไปคนเดียวขืนไปตอแยด้วยจะหงุดหงิดเสียเปล่าๆ ตีสามเศษ ผู้ต้องหาชุดที่สามจากช่องแคบนางแลก็มาถึงโรงพักงุ้มฟ้าเป็นรถบรรทุกสิบล้อซึ่งคลานมาจอดที่หน้าโรงพักเลยทีเดียว ปกติแล้วเมื่อมีการจับกุมคดีใหญ่ได้ของกลางมากมายได้ผู้ต้องหาครบครันและผู้จับกุมโทรศัพท์บอกมาแล้วผู้กำกับเอ่ยรองผู้กำกับเอ่ยตลอดจนสารวัตรใหญ่น้อยทั้งหลายต่างก็วิ่งวุ่นออกมาดูของกลางและรับผู้ต้องหาแต่นี่หายหัวกันไปหมดมีเพียงมือปราบสิบทิศกับศิษย์ก้นกุฏิเท่านั้นที่รอรับ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามัวแต่ช่วยกันระดมความคิดในอันที่จะปกปิดแผลกลางหลังแม้แต่มือปราบสิบแผ่นดินจะนิ่งเงียบเรื่องนี้ไม่สอกเขาว่าจะขุดคุยใดๆแต่ทุกคนก็ผวาตลอดเวลาเป็นเพราะว่าอีกาบินโฉบเฉี่ยวตลอดเวลานั่นเอง พลตำรวจตรีสงครามพันโทวิเชียรพันตำรวจโทเอกรัฐพันตรีผุดผ่องพร้อมด้วยตำรวจเสมียนคดีสามนายทหารพรานลูกน้องพันโทวิเชียรอีกสิบนายรอรับผู้ต้องหาและของกลางที่หน้าโรงพัก ทันทีที่สิบล้อซึ่งบังคับโดยสิบเอกชัยยาจอดสนิทจ่าสิบตำรวจอาทิตย์ที่นั่งข้างหน้าพร้อมด้วยจ่าสิบเอกกมลได้ลงจากรถตรงเข้าทำความเคารพพลตำรวจโทสงครามและพันโทวิเชียรรายงานเสียงรัว จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามคนคือนายโยธีนายอ่ำคนขับรถและนายน้อยเด็กท้ายรถครับผม จ่าสิบตำรวจอาทิตย์รายงานสั้นๆ จ่าสิบเอกกมลรายงานต่ออาวุธสงครามครบตามจำนวนที่ผู้ต้องหาส่งมอบต่อกันในครั้งแรกครับผม ดีมากเดี๋ยวขึ้นไปให้การกับร้อยเวรหรือรองเอกรัฐก็ได้ทางนี้ผมกับท่านรองวิเชียรจะดูให้เอง พลตำรวจโทสงครามบอกครับผม จ่าสิบตำรวจอาทิตย์รับคำสั่งพร้อมกับเดินขึ้นโรงพักนำจ่าสิบเอกกมลไปพบร้อยเวร ที่ท้ายกระบะทหารพรานได้นำตัวเสยโยธีในอ่ำและนายน้อยลงจากรถมาหยุดอยู่ตรงหน้านายตำรวจใหญ่และนายทหารใหญ่ โยธีเห็นพันโทวิเชียรยืนอยู่กับพลตำรวจโทสงครามจึงถามเสียกล้าวทันที นี่หมายความว่ายังไงชัดเจนแล้วนี่เสียโยธีพันโทวิเชียรบอกเสียร้านค้าวัสดุก่อสร้างกัดกรามกล้มกล้มตลอดเวลาที่เราคบหากันผมช่วยเหลือรองด้านการเงินตลอดเวลาทำไมถึงทำแบบนี้ได้ ผมบอกเป็นนายหลายครั้งแล้วว่าเสียอย่ายุ่งกับสิ่งเหล่านี้เมื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกันละเลวยิ่งกว่าสุนัขซะอีกเสียโยธีตะคอกใส่อย่างเดือดดาล ก็แล้วแต่เสียจะคิดจะพูดก็แล้วกันนะผมไม่ถือสาหรอกผมทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเสียมันโลภมากมีเงินมากมายแล้วยังไม่รู้จักพอยังรับจ้างขนยาบ้าขนอาวุธสงครามอยู่อีกผมห้ามแล้วห้ามอีกก็ไม่ยอมเชื่อผมก็ปล่อยวางบ้างนะสิ ลองทำไมไม่บอกผมตามตรงล่ะว่าจะเข้าทางปืนของคนอื่นเขาทำไมปล่อยผมต้องโดนแบบนี้ทีเงินยังเอาของผมได้ ขืนผมบอกตามตรงความก็แตกสิแล้วจะจับไอ้นักการเมืองโสโครกหาเงินเข้าพรรคโดยการขายยาบ้าอย่างด็อกเตอร์ราวีได้ยังไงร้ายไปกว่านั้นจะจับตัวบ่อนทำลายอนาคตของชาติอย่างก้องเกียรติได้เหรอผู้การเรืองเผ่าก็อีกคนที่สร้างรอยด่างให้แก่สถาบันทหารพรานเรื่อยมา งั้นรองช่วยเจรจากับผู้การสิบทิศให้ผมด้วยสิจะเรียกกี่แสนก็เรียกมาเลย โยธีเสียงอ่อนลงในที่สุด พันโทวิเชียรหันมาทางพลตำรวจโทสงครามซึ่งยืนฟังตลอดไม่สอดแทรกแม้แต่น้อยจึงถามขึ้นอย่างกริ่งเกรงท่านจะเรียกกี่แสนครับเดี๋ยวไปคุยกันในห้องสอบสวนดีกว่า มือปราบสิบแผ่นดินบอกด้วยซุ้มเสียงและสีหน้าที่เป็นปกติยิ่ง โอเคเลยครับห้องสอบสวนอยู่ไหนพาผมขึ้นไปเลย โยธีละล่ำละลักด้วยความดีใจ เสมียนคดีนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปที่ห้องสอบสวนและให้ตำรวจคอยดูแลไว้ด้วยประเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสอบปากคำครับผม เรียกผู้จับกุมคือจ่าอาทิตย์จ่าชนะทหารพรานกับหมู่ชัยยารอผมที่ห้องสอบสวนด้วยครับผม เสมียนคดีสองนายรีบนำสามผู้ต้องหาอาวุธสงครามขึ้นไปชั้นสองซึ่งเป็นห้องสอบสวน พลตำรวจโทสงครามกับพันโทวิเชียรเดินเข้าไปดูการขนอาวุธสงครามลงจากรถสิบล้อซึ่งมีจำนวนมากมายพร้อมกระสุนเป็นสิบสิบหีบ ร้อยเวรเสมียนเวรต่างก็ตรวจรับกันจ้าละวัน พันตรีผุดพองยืนคุมการตรวจนับอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งทหารพรานอีกหลายนาย แต่ทว่าไร้วี่แววของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของโรงพักซึ่งไม่โผล่มาให้เห็นหน้าแม้แต่นายเดียว พันตำรวจโทเอกรัฐรองผู้กำกับสสผู้ช่วยราชการโรงพักนี้ต้องวิ่งรอกขึ้นลงอยู่หลายเที่ยวเพื่อดูของกลางกับผู้ต้องหาทั้งสามรายการนายตำรวจหนุ่มจึงเหนื่อยสุดชีวิต ภายในห้องสอบสวน ผู้ต้องหาทั้งสามคนคือโยธีอ่ำและน้อยต่างก็มีสีหน้าสีตาดีกว่าตอนแรกเพราะมีความหวังที่จะได้รับการปล่อยตัวซึ่งเสี่ยโยธีบอกกับลูกน้องทั้งสองเช่นนั้นเนื่องจากเชื่อในอำนาจเงินของตนที่กะจะทุ่มไม่อั้น จ่าสิบตำรวจอาทิตย์จ่าสิบเอกกมลและสิบตำรวจเอกชัยยาสามผู้จับกุม ยืนรอผู้บังคับบัญชาอยู่ข้างๆโต๊ะสอบสวน จ่าสิบตำรวจอาทิตย์นั้นถือเอกสารบันทึกการจับกุมซึ่งเขียนเรียบร้อยแล้วเตรียมจะแจ้งให้ผู้ต้องหาทั้งสามทราบโดยรอผู้บังคับบัญชาเข้ามาก่อน เสี่ยโยธีนั้นพยายามยัดเยียดเงินให้กับผู้จับกุมหลักทั้งสามตอนที่อยู่ช่องนางแลด้วยเงินหมื่นเงินแสนแต่ทั้งสามบ่ายเบี่ยงเกี่ยงว่าให้มาตกลงกันที่โรงพักขืนทำอะไรที่นั่นจะกลายเป็นตั้งศาลเตี้ย เมื่อขึ้นรถเสี่ยโยธีหวังจะได้เจรจายัดเงินอีกครั้งแต่ถูกจัดให้นั่งมาในกระบะพร้อมลูกน้องทหารพรานคุมมาหลายนายผู้จับกุมหลักกลับนั่งอยู่หน้ากันหมด เหตุที่จ่าอาทิตย์ไม่ยอมให้เสี่ยโยธีกับผู้ต้องหาอีกสองคนนั่งหน้ามีเหตุผลว่ากลัวผู้ต้องหาจะกระชากพวงมาลัยให้รถเสียหลักแล้วหลบหนีจึงให้มันนั่งในกระบะซึ่งปลอดภัยด้วยประการทั้งปวง แต่ทว่าเสี่ยโยธีโวยวาย เพราะเคยอยู่กินอย่างสุขสบายต้องมานั่งกับพื้นรถถูกใส่กุญแจมือไพล่หลังอกแอ่นอีกต่างหาก จึงรับไม่ได้แต่ก็ต้องรับ จ่าเห็นไหมในที่สุดท่านสงครามก็ยอมรับเงื่อนไขของผมจนได้ถึงสั่งให้มาพูดจากันภายในห้องสอบสวนพิเศษเมื่อกี้ถ้ารับเงินและก็ปล่อยตัวผมกับลูกน้องเสียป่านนี้จ่าก็สบายไปแล้วได้เงินกันไปใช้คนละเป็นแสน เสี่ยโยธีเปิดฉากพูดเมื่อนั่งลงที่เก้าอี้หน้าโต๊ะพร้อมกับลูกน้องทั้งสองคนเหรือครับไม่ทราบว่าเสี่ยจะสู้ถึงเลขหลักใด จ่าสิบตำรวจอาทิตย์ถามขึ้นเบาๆเฮ้ยหลักหกหลักเจ็ดไม่รู้มันละขอเพียงเรื่องราวยุติแค่นี้ผมอยากกลับบ้านเต็มทีแล้วง่วงนอนก็ง่วงผมไม่ชอบนอนดึกรู้ไหม โยธีกล่าวโดยไม่เครียดเพราะคลายใจลงไปเยอะนั่นเอง จ่าสิบเอกกมลเอ่ยขึ้นเมื่อกี้ท่านผู้บัญชาการรับปากเสียเหรอว่าจะช่วยให้พ้นผิดท่านไม่รับตรงๆหรอกเพราะระดับนั้นแล้วแต่ท่านรับปากเป็นในๆอ๋องั้นผมก็ขอให้เสี่ยจงโชคดีพวกผมพูดน้อยเอาอย่างผู้ใหญ่ว่า พลตำรวจโทสงครามเปิดประตูเข้ามาตามด้วยพันโทวิเชียรแล้วตรงไปนั่งที่เก้าอี้โดยพันโทวิเชียรนั่งอยู่ข้างๆโยธีขยับตัวสีหน้าระรื่นขึ้นบ้างไม่อมทุกข์หนักหนาเช่นตอนแรกที่ลงจากกระบะรถสิบล้อของตนเอง เขาขยับจะเจรจาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยกำลังจะอ้าปากอาทิตย์บันทึกการจับกุมเสร็จแล้วเหรอ ผู้บัญชาการตำรวจภาครีบถามผู้ใต้บังคับบัญชาก่อนเรียบร้อยแล้วครับผม จ่าอาทิตย์บอกพร้อมยื่นบันทึกการจับกุมไปตรงหน้าผู้การสิบทิศรับออกไปอ่านนิดนึงเงยหน้าบอกของกลางทั้งหมดน่ะประเดี๋ยวไปเอาจำนวนที่แน่นอนจากผู้กองผุดพองนะเฮ้ยอาทิตย์รถบรรทุกคันนี้ตกเป็นของกลางด้วยเพราะบรรทุกสิ่งผิดกฎหมายมาเราต้องอายัดไว้ลงบัญชีของกลางเป็นหลักฐานบันทึกการจับกุมก็ต้องแสดงด้วยครับผม ประเดี๋ยวเติมให้เรียบร้อยด้วยแล้วนี่อ่านบันทึกการจับกุมให้ผู้ต้องหาทั้งสามฟังหรือยังยังครับผมจะอ่านต่อหน้าท่านและรองผู้การวิเชียร งั้นก็ว่าไปเลย จ่าสิบตำรวจอาทิตย์รีบหันหน้าไปทางผู้ต้องหาทั้งสามแล้วก็อ่านบันทึกการจับกุมซึ่งมีใจความหลักๆว่า นายโยธีเป็นเจ้าของรถยนต์บรรทุกสิบล้อได้รับจ้างขนยาบ้าจำนวนหกล้านเม็ดมาจากเขตประเทศพม่าเอามาลงที่หน้าด่านช่องแคบนางแลอันเป็นจุดเฝ้าตรวจของทหารพรานกองร้อยที่ หนึ่งพันหนึ่ง จากนั้นได้รับจ้างขนอาวุธปืนกระสุนและเครื่องยิงระเบิดกลับไปยังเขตพม่าและยังไม่ทันข้ามเขตถูกจับกุมเสียก่อนคนขับรถสิบล้อคือนายอ่ำเด็กท้ายรถคือนายน้อยจึงได้ยึดของกลางคือรถยนต์บรรทุกสิบล้อปืนกระสุนจรวดไว้เป็นของกลางส่งดำเนินคดีต่อไปจึงได้แจ้งข้อหาให้นายโยธีนายอ่ำและนายน้อยทราบว่าร่วมกันนำยาเสพติดให้โทษร้ายแรงคือแอมเฟตามีนหรือยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรจำนวนถึงหกล้านเม็ดอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษตามมาตราหกสิบห้าวรรคหนึ่งกับร่วมกันมีอาวุธปืนกระสุนปืนและจรวดซึ่งมีจำนวนตามท้ายบัญชีการจับกุมนี้ผู้ต้องหาทั้งสามให้การ จ่าอาทิตย์หันมาทางทั้งสามผู้ต้องหาผมว่าอย่าถามเลยครับเพราะไหนๆเราก็จะตกลงกันด้วยดีแล้วท่านผู้บัญชาการสงครามจะเรียกเท่าไหร่ว่ามาเลยครับโยธีรีบสอดขึ้น คุณโยธีทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนถ้าคุณลัดขั้นตอนการพูดจาจะสะดุดลงทันทีเพราะงั้นในขั้นนี้คุณจะต้องตอบเราว่าข้อหาที่แจ้งให้ทราบนะจะรับหรือว่าปฏิเสธ